คลิปนี้นะครับผมอยากจะลองเล่นสายคริดูนะครับสำหรับแอดมีดสายเจาะนะครับที่ผมเล่นอยู่ เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่ใช่ไหมครับผมแนะนำเลยนะครับนาริโอเกมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับถูกกว่าเติมเอง 100% ครับผมทางร้านมีระบบเติมเกมแบบ UID แล้วก็ ID Pass ด้วยนะครับผมใครสะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยครับแล้วก็ทางเพจนะฮะมีกิจกรรมด้วยนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้นะซึ่งต้องบอกเลยว่ามีหลายเกมให้เลือกใช้บริการได้แบบเยอะมากนะครับสามารถเข้าไปสอบถามหรือว่าเพิ่มเติมเนี่ยทางร้านได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ซึ่ง stat ปัจจุบันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม PX ก็จะอยู่ที่ 39,000 แล้วที่มันเยอะเนี่ยเพราะว่าประดับแมงวันเนาะนะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกไอ้ P Attack เยอะๆนะครับผมชอบมันมีแบบน้อยๆมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าอนาคตอะไรยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าผมสุ่มตู้นะครับแล้วได้วิปเปอร์ลิงขึ้นมานะครับ ฝันอยู่นะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวไปดูค่าอื่นกันต่อครับไป ซึ่งค่าเจาะผมอยู่ที่นะครับประมาณนี้นะครับ60บวกกับ84นะครับอันนี้เปิดหมาด้วยเนาะอันนี้เปิดหมาด้วยนะครับก็รวมกันนะครับอยู่ที่144นะครับค่า PBO เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ 87.4 เนาะสำหรับค่า PBO นะครับก็ แล้วก็สุดท้ายนะครับ Final SPD เนี่ยอยู่ที่517ครับ277บวกกับ240ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าเดี๋ยวผมมีแผนเนี่ย จะเปลี่ยน อันนี้นะครับเป็นอาวุธ80นะครับพยายามสุ่มอยู่หวังว่ามันจะออกในเร็วๆนี้นะฮะ <laughs> ก็ในดู2เนี่ยผมจะใส่เป็นการ์ดสตริงครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอนาคตมี patch ใหม่อีกนะครับผมเล็งไว้แล้ว นะครับ patch 110นะครับ ก็จะมีการ์ดพิษอีก 17% ครับ 17.5 เนี่ยโคตรเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับมา รอกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับแอดมิดอย่างเรานะครับ เล่นคริได้หรือเปล่ามันก็เล่นได้แหละถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องของตัวเลขนะครับผมว่ามันก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวลองดู สายนี้ดูก่อนนะครับไปลุยเลย ปั๊บ โอเค1นาทีปึ๊บ ปึ๊บ 26.9 ครับ 26.9 นะครับ ส่วนประดับนะครับที่ผมจะมาใช้นะครับก็คือ ประดับ 40 ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ลองดูกันเฮ้ยจริงๆเรามี preset สายคลิกอยู่แล้วนี่หว่านะครับอันนี้คือ preset สายเจาะนะครับผมจะเป็น Strength แล้วก็ Dex นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นสายเบิ้ลครินะครับผมก็จะเป็น preset แบบนี้เลยนะครับ Strength แล้วก็ Luck นะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขอสืบทอดก่อนแล้วกัน จริงๆเราควรจะเอาการ์ดมาใส่ด้วยเนาะแต่ว่า ผมขี้เกียจถอดแล้วครับ ขี้เกียจถอดแล้วนะครับ เพราะจะเป็นการ์ดสายเจาะซะส่วนใหญ่นะครับ ผมไม่มีเลยนะครับ Bloody Knight โอเคมาครับผม อันนี้เป็นสาย cri แล้วเนาะ ซึ่งค่าเจาะเราก็ยังมีอยู่ครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเข้าไปช่วยเสริมในส่วนของ damage ขาวแล้วกันนะครับ โอ้โห PX แบบเยอะอ่ะผมไม่ค่อยชอบอ่ะ PX เยอะๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันลองขำๆ ส่วน cri rate นะครับ จะอยู่ที่เป็น 86.9% ครับ น้อยมากนะครับ น้อยมากๆนะครับ ส่วนค่าเจาะนะครับ ก็จะเหลืออยู่แค่ 40 เป็น 80 เท่าไหร่ 80 82 นะครับ 82 แล้วก็ พีโบก็ลดด้วยเนาะ พีโบเนี่ยลดลงไปเยอะเหมือนกันครับ เหลือแค่ 43 หลายๆค่าหายไปเยอะเลยอะนะครับ แต่เรามาลองเล่นดูว่า feel ของมันเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับ มาครับ เดี๋ยวขอปรับ skill ก่อนแล้วกัน จริงๆผมมาลอง 2-3 รอบแล้วแหละครับ <laughs> เราจะเบิ้ล pure ๆนะครับ เบิ้ลแบบ pure ๆเลยนะครับ เหมือนกับสายเจาะล้วนๆนะครับ ลุยเลย คลิกเข้าไป ด้วยที่เราอาจจะการ์ดเนี่ยยังไม่ครบเนาะสำหรับการ์ดในตัว นะครับ เพราะว่าการ์ดในส่วนประดับเนี่ยมันสามารถหาการ์ด damage เนี่ยมาใส่ได้ถึง6ใบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ ใส่ Bloody Knight เนี่ยไปเลยนะครับ6ใบ อะไรทำนองนี้นะครับ ปึ๊บเหลือ 20.4 นะครับโอ้โห คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิด skill กันนะครับ มาดูว่า damage เราจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ลองดูกันขำๆขอปิดนี้แล้วก็เปิดพิษขึ้นมา แล้วก็สับเข้าไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ ถ้ามันติดคีนะเมื่อกี้ติดคีไม่ครบทุกดอกอะ่ะเก็บได้แค่9นะครับแล้วก็ปามีดออกไป เท่าไหร่8ล้านนะครับ8ล้านถ้าครบ stack 10น่าจะประมาณปามีดออกไป9ล้านครับ ประมาณนี้ แต่เทียบกับกาตาร์ได้ไหมไม่ได้เลยนะครับ <laughs> คนละเรื่องบอกเลยเดี๋ยวมาลองดูแบบนี้ก่อนใน1นาทีแล้วกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ damage เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า นะครับ เป็น 21.2 ครับ มันจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง <laughs> 21.2 สายคิ บวก skill ทีนี้เดี๋ยวขอลองปรับอะไรสักนิดนึงครับ ลองเปิดนี้ดูสักหน่อยแล้วกัน นะครับเพิ่ม speed ขึ้นมาหน่อยนะครับเวลาติดคีมันก็จะลด cooldown ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บครบ10นะครบ10ปุ๊บปาไปเท่าไหร่ 9.6 นะครับ9ล้าน6นะครับเพิ่มขึ้นมา 800,000 กว่าๆนะครับประมาณนี้มั้ง โอเค 22.3 สายคริ บวก skill อะไรบ้างที่เราบวกไป <laughs> เยอะเลยบวก skill ของ skill แล้วกัน <laughs> คร่าวๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับแอดมิดคริสรุปนะครับว่าเล่นได้ไหม ก็น่าจะพอเล่นได้นะ ในส่วนตัวที่ผม ค่าเจาะไม่ได้เยอะก็น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ เวลาคริมันก็แบบฟินๆอ่ะ มันจะแบบปัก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 อ่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแถมแล้วกัน พามาดูนะครับของกาต้านะของกาต้า มาลองเล่นดูนะครับไอ้สอง skill เมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่า เวลามัน cri อ่ะมันแรงมากนะครับมันแรงแบบโอ้ย แรงอ่ะ <laughs> มันแรงอ่ะนะครับ เดี๋ยวขอปรับภาพก่อนนะกันปึ๊บปึ๊บโอเค โอเค กราฟิกไม่ต้องปรับหรอกนะครับ อันนี้นะครับเวลาเราติด cri อ่ะ นะครับถ้าเรา หมุนครบ stack ครบ10อ่ะ บอกเลยว่าแรงมากนะครับเนี่ยมันจะครบ10เร็วมากนะครับ ปึ๊บเท่าไหร่นะ32 ล้านปะ นะครับไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับว่า แรงขนาดไหนนะครับ นะฮะลุยเลยแล้วกันนะครับมาสับเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนหมุนหมุนครบ10นะให้ครบ10ปึ๊บปั๊บ ไม่ออกไปปึ๊บปั๊บโอ้โหเท่าไหร่46 ล้าน ของแอดมีดทำได้แค่10 ล้านนะครับ คือต่างกันมากนะครับเพราะว่ากาต้ามันมีค่าต่างๆเนี่ยเยอะกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า strength นะครับค่า crit โบนะครับค่า crit rate นะครับมันเยอะกว่าแอดมิดนะครับเพราะว่าไอ้ skill เนี่ยมันก็จะคำนวณจาก strength ด้วยนะครับประมาณนี้ อ่ะมาขออีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นะครับ Sonic Bow เราปรับอยู่ที่เลเวล6นะครับเพราะว่า มันเป็นเซตฟาร์มนะครับผมเลยปรับลดลงมา อ่ะเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะครับ ขออีกรอบหนึ่ง นะครับเคลือบพิษครับ แล้วก็ปั่นไปเลยปั๊บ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  โอเค1นาทีนะครับ 90.6 ครับ1นาทีนะครับ 90.6 ของกาตาร์นะครับ อ่ะโอ้โหต่างกันมากเลยอะ <laughs> นะครับ แต่ยังไม่ถึง100เนาะเกือบถึง100แล้วนะครับเดี๋ยวคงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมาดูกันค่า status นะครับมีความต่างไหม ผมบอกเลยนะครับบอกแบบตรงๆเลยนะครับตรงไปตรงมา ไม่ต่างกันมากครับ แล้วก็กาตาเนี่ย defy แค่ขั้น1นะแค่ขั้น1ด้วยกาตาก็ยังแตกอยู่นะครับบวก4ซึ่งออฟเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับกับมีด คือนี่คือแบบอยู่ใน tier เดียวกันเลยนะ tier เดียวกันเลยเพราะว่า ออฟแมวก็เหมือนกันนะครับอยู่ที่ขั้น3เหมือนกันออฟพอนเหมือนกันเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็วัดดับออฟพอน1ข้าง แล้วก็อิซุรุ อีก 2 วงครับผม เนี่ย ประมาณ 20 นะครับเลเวล20 ถ้ารวมกันประมาณเลเวล40 <laughs> นะครับประมาณ 40% นะครับในส่วนของออฟแมวแต่ว่าแอดมีดผมอะ ในส่วนของออฟแมวอะจะอยู่ที่ 20% ครับอันนี้คือความต่างของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้แต่แอดมิดผมอะ refine ขั้น2เลยนะ บวก7 4 4 4ชิ้นนะครับก็จะมีบวก8ผสมอยู่ด้วยก็จะประมาณนี้นะครับ หรือว่าแอดมิดเรามัน ต้องเพิ่มอะไรอีกบ้างวะ นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ ค่อยๆเพิ่มไปมาดูของกาตาร์ดีกว่าเป็น 129% ครับ 129.7% นะครับส่วนของ cri rate ส่วน cri โบนะครับอยู่ที่453ครับ453 Final SPD ตีเร็วอยู่ที่700 800หรือเปล่า800พอดี นะครับ800พอดีแล้วก็ พีโบอยู่ที่87ครับ อันนี้คือเปิดลิงนะนี่คือเปิดลิงนะครับอ่ะมันอาจจะแรงที่ตัวของลิงด้วยนะครับ ส่วนแอดบีเนี่ยมันยังไม่มีสัตว์สีฟ้าเลยนะครับมีแค่สัตว์สีขาว แต่ก็เพิ่มมานิดนึงนะครับก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมาก สำหรับ ค่าพื้นฐานต่างๆแต่ว่า damage เนี่ยมันห่างกันมากเลยอ่ะโดยที่กาตาเนี่ยสามารถรีด damage จาก skill เนี่ยได้เยอะกว่าแอดมิดนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมพูดผิดอะไรไปหรือว่าไม่ถูกใจอะไรยังไงเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ